คลิปนี้จะมาแนะนำการใช้โปรแกรมสแกนเอกสารแบบง่าย แล้วก็ตัวเล็กแล้วก็ใช้งานได้ดีสุดๆเลยนะครับ สามารถสแกนได้ทั้งตัวนามสกุล JPG ก็คือนามสกุลรูปภาพนะ หรือเราจะเลือกเป็น PDF ก็ได้ หรือจะเลือกเป็นไฟล์ภาพแบบละเอียดก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้ผมใช้เครื่องปริ้น MP287 นะ เป็นของ Canon นะครับ ทีนี้ในคอมเราเนี่ยปกติเวลาเราจะสแกนเอกสารเนาะเราจะยุ่งยากก็คือมันไม่มีโปรแกรมสแกนมาให้นะครับ แล้วทีนี้ในการที่เราจะสแกนเนี่ยเราทำยังไงนะครับ ถ้าเป็น Windows 10 หรือ 11 นะครับ ให้เราไปที่ Microsoft Store นะเราจะเห็นว่าในเครื่องเราเนี่ยมันไม่มีโปรแกรมสแกน ให้ไปที่ Microsoft Store ครับ แล้วพิมพ์ค้นหาตัวนี้นะ พิมพ์คำว่าสแกนลงไปนะครับ พอดีผมไปเจอโปรแกรมหนึ่งนะครับ ใช้งานได้ดีมากตัวเล็กนิดเดียวนะเนี่ยครับตัวนี้ Windows Scan นะครับ กดเข้าไปเลยแล้วก็ทำการกด install นะครับ หลักการของโปรแกรมนี้ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับ ใช้งานง่ายมากนะ แล้วก็โปรแกรมนี้สามารถสแกนได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกภาพนะครับ หรือPDF นะ บางทีเราสแกนมาเนี่ยได้เป็นภาพแล้วต้องมาแปลงไฟล์เป็น PDF อีก แต่ตัวเนี้ยนะครับใช้งานได้เต็มรูปแบบเลย อ่ะมาดูหน้าตาโปรแกรมหน้าตาโปรแกรมพื้นๆแบบนี้เลยครับเนี่ยโหลดมา ทีนี้เราดูตรงนี้นะครับ คุณสมบัติเขาเห็นไหมอันนี้คือเครื่องปริ้นนะ ผมเชื่อมต่อ MP287 เนี่ย มันจะขึ้นรุ่นเลยนะครับ มันจะขึ้นรุ่นเครื่องปริ้นให้เห็นเห็นไหมจากนั้นตัวข้างล่างนะครับ นามสกุลที่เราจะเลือกเอาเห็นไหมเราสามารถสแกนเป็น JPG เป็นเนี่ยครับมีหลายตัวให้เลือกเลย หรือจะเลือกเป็น PDF ก็ได้นะครับ หลักๆก็จะเป็นภาพกับ PDF นะที่เราเลือกนะครับ ถ้าเราเลือกรูปภาพก็เป็น JPG ก็ได้นะครับ หรือ PDF เนี่ยก็เลือกตามนี้เลยเห็นไหมสามารถเลือกใช้งานได้แบบง่ายๆนะครับ หลังจากเราเลือกเสร็จทำไงทีนี้ให้มากดคำว่าสแกนด้านล่างตัวนี้ครับปั๊บเข้าไป จากนั้นนะครับ ตัวโปรแกรมจะเริ่มทำการสแกนครับทีนี้ ปล่อยไว้สักครู่นะครับ มันจะไม่โชว์ภาพอยู่ในหน้าตาโปรแกรมนะ มันจะขึ้นคำว่าสแกนหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ รอจนกระทั่งมันสแกนเสร็จมันจะขึ้นคำว่าวิวให้ดูนะครับวิวก็คือภาพตัวอย่างนะครับ เสร็จแล้วจะเห็นว่าไม่โชว์ภาพตัวอย่างให้ดู แล้วเราจะดูตรงไหนทีนี้ให้ดูมุมขวาบนนะ มันจะมีวิวเห็นไหมนะครับ กดเข้าไปนะครับ ภาพเอกสารที่เราสแกนออกมาเมื่อสักครู่นี้ก็จะมาโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมันไปเซฟอยู่ในเครื่องเราเรียบร้อยนะครับ ตรง My Picture นะครับ ตรง My Picture ใน My Document อะนะเนี่ยเราสามารถทำการปรับแต่งได้จะหมุนหมุนให้มันเป็นกี่องศาก็ได้นะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนกลับหัวก็ได้นะเนี่ยหรือจะปรับขนาดก็ได้นะครับ ซึ่งลูกเล่นของเขามันอยู่ในนี้หมดแล้ว โอเค หลังจากที่เราสแกนเสร็จนะครับ เราก็ไปดูตำแหน่งที่เราเก็บไฟล์ก็คือมันปกติอยู่ในโฟลเดอร์ Picture นะ หรือตัวนี้ผมเลือกไว้ใน Music นะเนี่ยเราก็จะเจอไฟล์ แล้วก็เปิดขึ้นมาแล้วก็จะเห็นไฟล์ที่เราสแกนเมื่อสักครู่นี้ โอเคครับ ก็มาฝากกันครับ ขอบคุณครับ